สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ เรากำลังจะไปดูการเทปูนนะครับ ซึ่ง พี่อ๋อมาคุมงานเองนะครับ มาแล้วนะครับหกสิบห้าท่านนะครับ ยังไม่หลุดกันใช่ไหมครับ
เอาละไม่ได้ มาหลายคน
นี่นะฮะ หกสิบหกท่านแล้วนะครับสวัสดีครับ นี่คือภาพบรรยากาศการเทเสานะครับ
โอ้สิบสองท่านแล้วนะครับนี่
นี่นะครับ อัปเดตนะครับ
แววนภาฟินแลนด์ กระท่อมหน้านอนคงเย็นสบายจ้าลองมานอนดีครับเย็นแน่นอนครับเช้าเช้านี่เย็นจับเลย ต่อต่อไปนะครับ
สวัสดีหกสิบเก้าท่านด้วยนะจ๊ะ
เออ
ถ้าหลุดต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้ใช้สองเครื่อง อีกเครื่องหนึ่งอัดเป็นวิดีโอไว้นะครับ
เราชอบช่องพี่อ๋อไม่มีอะไรไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดหลุดก็
อย่างนี้อ๋อดราม่าอย่างนี้
จะทำเป็นคลิปนะครับ
เออ
สวัสดีเจ็ดสิบเอ็ดท่านด้วยนะครับ ตอนนี้แดดจ้ามากนะครับ ดูหลังเสื้อพี่อ๋อเป็นหลักนะครับ
ฮะ
ร้อนมากครับตอนนี้ดูเหงื่อนะครับ ดูเหงื่อ
คิดว่าจะดูชื่อช่องพี่
<laughs> อันนี้ยอดไลค์เยอะแล้วครับ พี่แบ่งมาให้น้องบ้าง ให้มันผ่านกด YouTube เร็วๆนะฮะ
เอาเอาเอา สู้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  เมื่อก่อนพี่มาก็สู้สู้แบบนี้แหละ
<laughs> สู้ๆนะครับสู้ๆนะ
เออสู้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 ทุกคนสู้
ขอบคุณแปดสิบห้าท่านด้วยนะครับ
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
ตอนนี้ดู
เอารถเอารถไปหน้าเดินหน้ารถบ่
นะครับ ผมเอาตัวเองบังกล้องไว้นะครับ แดดร้อนนะครับ
บ่เดี๋ยวอันเอา
ดูดูเงาผมนะฮะ แสงแดดข้างหลังนี่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปลูกรถให้ก็ได้ เอาสบายเลย เออกลวยตั้งเลยก็ได้ เอา เอาที่เธอสบายใจ
เมื่อเธอจะไปก็ไม่มีใครเหนียวลัง
เหนียวรัง
เพลงเดียวกันนะฮะ
นี่เดียวกันครับ
<laughs> ภาพเบลอครับแอดครับผม จะเป็นเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ การเทเสานะฮะ เพิ่งเสร็จไปหนึ่งเสานะครับ อันนี้เสาต้น เอ่อเทจากเสาต้นที่สี่มาต้นที่สามนะครับ เทสลับหลังมานะครับ ไม่ได้เรียงหนึ่งสองสามนะครับวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะครับ คุณเนเน่บอกว่าสวัสดีครับ คุณพระยอมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ แสงมันจ้านะครับ ถ้าเกิดคอมเมนต์แอดอ่านไม่ครบต้องขออภัยเด้อ ให้ชมภาพบรรยากาศไปนะครับ ตอนนี้ลุงพลถึงไหนแล้วใครตามลุงอยู่แจ้งด้วยนะครับ
เอาล้างไป
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับของการเทเสานะครับ